สวัสดีค่ะพบกับการประชาสัมพันธ์ข่าวสารจากทางเทศบาลเมืองตะพานหินค่ะ ข่าวประชาสัมพันธ์จากเทศบาลเมืองตะพานหินเรื่องการประชาคมโดยเทศบาลเมืองตะพานหินจะดำเนินการประชาคมเพื่อชี้แจงและรับฟังความคิดเห็นของประชาชนเพื่อเพิ่มเติมแผนพัฒนาเทศบาลเมืองตะพานหินพุทธศักราช 2566 ถึง 2570 ในวันพฤหัสบดีที่ 26 ธันวาคม 2567 เวลา 15:30 น.เป็นต้นไป ณ บริเวณอาคารอเนกประสงค์เทศบาลเมืองตะพานหินชั้นหนึ่งจึงขอประชาสัมพันธ์เชิญชวนประชาชนชาวตะพานหินทุกท่านเข้าร่วมการประชาคมโดยพร้อมเพรียงกันในวันพฤหัสบดีที่ 26 ธันวาคม 2567 นี้ในเวลา 15:30 น.ณ บริเวณอาคารอเนกประสงค์เทศบาลเมืองตะพานหินชั้นหนึ่งค่ะ ข่าวจากสำนักงานสรรพสามิตพื้นที่พิจิตรสาขาบางมูลนาคเรื่องการต่อและออกใบอนุญาตจำหน่ายสุรายาสูบและไพ่ประจำปีพุทธศักราช 2568 ด้วยใบอนุญาตขายสุรายาสูบและไพ่ประจำปี 2567 สำหรับร้านค้าที่ใบอนุญาตกำลังจะหมดอายุขอให้ท่านนำใบอนุญาตฉบับปัจจุบันที่ยังไม่หมดอายุทุกประเภทไปชำระค่าธรรมเนียมใบอนุญาตได้ที่ธนาคารกรุงไทยหรือที่เคาน์เตอร์เซอร์วิสทุกสาขาทั่วประเทศก่อนวันหมดอายุล่วงหน้าได้ 90 วันและให้ธนาคารกรุงไทยหรือเคาน์เตอร์เซอร์วิสปริ้นเอกสารใบอนุญาตฉบับใหม่ได้เลยค่ะหรือสามารถนำบัตรประจำตัวประชาชนติดต่อขอต่ออายุใบอนุญาตได้ที่สำนักงานสรรพสามิตพื้นที่พิจิตรสาขาบางมูลนาคได้ในวันและเวลาราชการส่วนผู้ได้รับอนุญาตรายเดิมที่ใบอนุญาตหมดอายุแล้วนั้นให้ท่านนำบัตรประจำตัวประชาชนพร้อมสำเนาทะเบียนบ้านฉบับที่ร้านค้าตั้งอยู่นำมาติดต่อได้ที่สำนักงานสรรพสามิตพื้นที่พิจิตรสาขาบางมูลนาคหากท่านไม่มาติดต่อเจ้าหน้าที่จะดำเนินการเปรียบเทียบปรับตามกฎหมายต่อไป หากมีข้อซักถามประการใดโปรดติดต่อได้ที่สำนักงานสรรพสามิตพื้นที่พิจิตรสาขาบางมูลนาคหรือโทร 056-632-897 ค่ะ ประกาศโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชตะพานหินเรื่องรับสมัครบุคคลเพื่อคัดเลือกเป็นลูกจ้างเหมาบริการรายเดือนโดยโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชตะพานหินมีความประสงค์จะรับสมัครบุคคลเพื่อคัดเลือกเป็นลูกจ้างเงินเหมาบริการรายเดือนในตำแหน่งต่อไปนี้ 1. ตำแหน่งพยาบาลวิชาชีพปฏิบัติงานกลุ่มการพยาบาลรับจำนวน 5 อัตรา 2 ตำแหน่งผู้ช่วยแพทย์แผนไทยรับจำนวน 1 อัตรา 3 ตำแหน่งพนักงานช่วยเหลือคนไข้กลุ่มการพยาบาลรับจำนวน 5 อัตรา 4 ตำแหน่งพนักงานบริการปฏิบัติงานจ่ายกลางรับจำนวน 1 อัตรา 5 ตำแหน่งพนักงานรักษาความปลอดภัย รับจำนวน 2 อัตรา และ 6 ตำแหน่งพนักงานประกอบอาหาร รับจำนวน 1 อัตราค่ะ ขอให้ผู้ประสงค์จะสมัครคัดเลือกยื่นใบสมัครได้ที่งานธุรการฝ่ายบริหารทั่วไป อาคารผู้ป่วยนอก 1 ชั้น 3 โรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชตะพานหิน โดยติดต่อสมัครได้ในระหว่างวันที่ 3 ถึง 23 ธันวาคม 2567 โดยติดต่อสมัครได้ในวันและเวลาราชการค่ะ ข่าวประชาสัมพันธ์จากมูลนิธิเจ้าพ่อเจ้าแม่ตะพานหิน ด้วยมูลนิธิเจ้าพ่อเจ้าแม่ตะพานหินขอเชิญเที่ยวงานงิ้วประจำปี 2567 เพื่อเฉลิมฉลองเจ้าพ่อเจ้าแม่ตะพานหิน ในวันที่ 19-22 ธันวาคม 2567 งานงิ้วไหหลำเจ้าแม่ทับทิม สำหรับวันที่ 24-29 ธันวาคม 2567 งานงิ้วเฉลิมฉลองเจ้าพ่อเจ้าแม่ตะพานหิน โดยในวันที่ 24 ธันวาคม อัญเชิญเจ้าพ่อเจ้าแม่ประทับศาลชั่วคราว ณ บริเวณสนามโรงเรียนเทศบาลตะพานหินวิทยาคาร ในวันที่ 25 ธันวาคม ตอนเช้าไหว้เจ้าพ่อเจ้าแม่ทุกๆพระองค์ ตอนเย็นเวลา 18 นาฬิกาทานเลี้ยงเจ้าพ่อเจ้าแม่ ณ บริเวณสนามโรงเรียนเทศบาลตะพานหินวิทยาคาร วันที่ 27 ธันวาคมเวลา 18 นาฬิกา ชมการแสดงคณะสิงโต เจ้าพ่อเจ้าแม่ตะพานหิน ณ บริเวณสนามโรงเรียนเทศบาลตะพานหินวิทยาคาร วันที่ 28 ธันวาคมเวลา 18 นาฬิกา ชมการแสดงคณะเองกอเจ้าพ่อเจ้าแม่ตะพานหิน ณ บริเวณสนามโรงเรียนเทศบาลตะพานหินวิทยาคาร วันที่ 29 ธันวาคมเวลา 18 นาฬิกา ชมการแสดงคณะมังกรทอง เจ้าพ่อเจ้าแม่ตะพานหิน ณ บริเวณสนามโรงเรียนเทศบาลตะพานหินวิทยาคาร และในวันที่ 30 ธันวาคม 2567 อัญเชิญเจ้าพ่อเจ้าแม่กลับศาลที่ประทับ จึงขอประชาสัมพันธ์เชิญชวนทุกท่าน เที่ยวงานงิ้วประจำปี 2567 เพื่อเฉลิมฉลองเจ้าพ่อเจ้าแม่ตะพานหินด้วยกันค่ะ สำหรับท่านใดที่มีข่าวสารต้องการในเทศบาลเมืองตะพานหินประชาสัมพันธ์ สามารถส่งตรงได้ที่งานประชาสัมพันธ์ชั้น 2 ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ทุกช่องทางการติดต่อของเทศบาล ไม่ว่าจะเป็นเพจ Facebook line YouTube หรือ TikTok แล้วกลับมาพบกันได้ใหม่สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ